สวัสดีครับ ผมเวียร์ ศุกลวัฒน์นะครับ กิจกรรมปั่นจักรยานเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่ วันอาทิตย์ที่ สิบหก สิงหาคมนี้ โดยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงจักรยานนำขบวน
ผู้ที่ลงทะเบียน สี่หมื่น ท่านในกรุงเทพมหานครกับกิจกรรมปั่นจักรยานเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่ให้นำรหัสลงทะเบียนพร้อมบัตรประจำตัวประชาชนไปแสดงเพื่อรับเสื้อและเข็มกลัดพระราชทานจำนวนจำกัดด้วยตนเองในวันที่ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้ที่สนามกีฬากองทัพบกถนนวิภาวดีรังสิตตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไป พร้อมร่วมกิจกรรมพิเศษชมการแข่งขันฟุตบอลและคอนเสิร์ตจากศิลปิน เอ เอฟ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไบค์ฟอร์มัม สองศูนย์หนึ่งห้า ดอท คอม Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่